ส่วนสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมานะคะทางกองกำลังป้องกันชาติคาเรนนี KNDF และกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนนีบุกเข้าโจมตีฐานทหารเมียนมาบนดอยเลทางทิศเหนือของเมืองลอยก่อทำให้ทหารเมียนมาเสียชีวิตกว่า 20 นายยึดอาวุธได้อีกจำนวนหนึ่งค่ะ แหล่งข่าวผู้นำระดับสูงของกองทัพกะเหรี่ยงคาเรนนีได้เปิดเผยถึงสถานการณ์การสู้รบในเมืองลอยก่อเมืองหลวงของรัฐคาเรนนีล่าสุดช่วงเย็นวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมากองกำลังป้องกันชาติคาเรนนี KNDF และกองกำลังกะเหรี่ยงคาเรนนีได้บุกเข้าโจมตีค่ายทหารเมียนมาที่ตั้งอยู่ในวัดโกซุบนเทือกเขาดอยเลห่างจากตัวเมืองลอยก่อไปทางทิศเหนือประมาณ 5 กิโลเมตร ขณะที่เข้าโจมตีทหารเมียนมาเสริมกำลังมาจากเมืองสี่แสงรัฐฉานแต่กองกำลังผสมคาดการเอาไว้ล่วงหน้าและจัดกำลังซุ่มโจมตีทำให้ทหารเมียนมาเสียชีวิต 20 นายยึดอาวุธปืนได้ 8 กระบอก สำหรับสถานการณ์ในเมืองลอยก่อนั้นยังมีการสู้รบอย่างหนักค่ะเช่นเดียวกับพื้นที่รัฐฉานที่ยังมีการสู้รบของกองกำลังปาโอ PNLA ที่ร่วมเป็นพันธมิตรกับฝ่ายคาเรนนีพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นเส้นทางที่จะไปสู่เมืองเนปิดอร์เมืองหลวงของเมียนมานั่นทำให้เมียนมาพยายามส่งกำลังทหารเข้ามาสกัดแต่ก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก โดยปัจจุบันทหารเมียนมานั้นมีกำลังน้อยกว่าฝ่ายต่อต้านจึงมีการใช้เครื่องบินขับไล่ในการโจมตีฝ่ายต่อต้านและพลเรือนหวังผลให้เกิดความระส่ำระสายในหมู่ประชาชนซึ่งถือเป็นหนึ่งในแผนยุทธการ4ตัดของเมียนมาที่ใช้มากว่า 40 ปีค่ะ